อื้อหือ โอ้
พี่ขอรับ ขอต่อตรงนี้ ตรงนี้
เอาสิ เลือกเลย ตรงไหน
ตรงนี้
โอเค โอ้ เอาอีกอะ
พอแล้ว
พอแล้วเหรอ
เฮ้ ไปดู ไปดู ดู ครับ ปลาเยอะ
ปลาเยอะ ตกปลาอะไรได้อะ ไหน ไหนตกให้ดูหน่อยสิ โอ้โห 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 โอ้โห
แต่ป้องไปทำอาหาร
ไหนปลาป้องอ่ะ เลือกปลามาเลย
ได้ปลาอันเดียว
โอ้ ไปเลย นั่นคือปลาอะไร
กูปลา ปลาน้ำกุ้ง
อือหือ ระวังร้อนนะ พลิกไปพลิกมาด้วย พลิกไปพลิกมา
แม่จับไม่ร้อน
อุ้ยล่ะ ใส่จานยัง อ๋อ ใส่จาน อ๋อ โอ้ โอ้ โอ้
ไม่หัก
ไป อุ้ย กินเลยเหรอ แล้วบัตเตอร์ฟลายอะ บัตเตอร์ฟลายกินอะไรอะ
กิน
น่ะ บัตเตอร์ฟลายกินอะไรอะ ไม่แบ่งเหรอ ไปเร็ว แบ่ง อื้อหือ แบ่งเพื่อน
กินให้หมดเลย
กินหมดเลย
กินหมดแล้ว
ว้าย ไป กินอิ่มแล้วก็นอน
ให้กลับไปที่ขอ